แผ่นเหล็กเจาะรูสุดฮิต ทำหน้ากากอาคารเฟอร์นิเจอร์ บ้าน อาคาร โรงแรม โรงเรียน โรงงาน คอนโด และตกแต่งสวนสาธารณะ ได้หมดแค่คุณสั่ง ขายของเลยละกัน แผ่นเหล็กเจาะรูลายกลมเฉลียง 45 องศา ขนาดมาตรฐานแผ่น 4x8 ฟุต และ 5x10 ฟุต ขนาดรูอยู่ที่ 5 มิล ขนาดความหนาอยู่ที่ 1 มิล สามารถสั่งผลิตความหนาได้ตั้งแต่ 0.5 ถึง 10 มิล แผ่นเหล็กเจาะรูลายกลมเฉลียง 90 องศา ขนาดมาตรฐานแผ่น 4x8 ฟุต และ 5x10 ฟุต ขนาดรูอยู่ที่ 10 มิล ความหนาอยู่ที่ 3 มิล สามารถสั่งผลิตความหนาได้ตั้งแต่ 0.5 มิล ถึง 10 มิล